จึงต้นคริสต์มาสเล็กต้นหนึ่งค่ะยทีนี้ดอกจะร่วงแล้วบางดอกก็จะร่วงบางดอกก็จะขึ้นใหม่กำลังขึ้นดอก,ะกะนะคะกำลังออกดอกเลยสวยงามอยู่ มทีเขากำลังจะปลูกรอบอะไรนะขนาดก็สวยดีนะคะเพราะว่าแต่เสียอย่างเดียวคือมันออกดอกแค่ปีละครั้งเท่านั้น ไปสวนผลไม้ของเรากันค่ะน้องทางหน,น้าสงสัยจะไม่มีแมนดาริน I see I see some mandarin on the tree สงสัหมดไปแล้วช่วงหน้าผลไม้ออกเราไปอยู่เมืองไซสซะ อาไปแล้วพีโ่โจอาก็หมดไปแล้วอันนี้ก็คือบิ๊กแมนดอรินเดฟินิตไอติงเดฟินิตซีสันไอติงฮะเนี่ยไดโอเวอร์เออเล็กซ์มอลเล็กซ์ออร์เรนจ์เออโอเวอร์เดียร์ฮับสต็อปเฮียร์ไอเดนโน่ฮาวเดเทรดเอร์ ได้ฮะแอปออดิซามสิบล ah ิปไดบิกออเดมอนบัตรเอนัดแท็บเอ็นี่สิบนัดแบตท่านี่นัดแบตนรดาบใช้ได้เลยค่ะ ทำนทำทำว v e r โอเคเก็ตโอริ่งดวันไหลด้วนนัดไหลดีนอดกูเท็ดเหลือจากปีที่แล้วมาไม่ทันค่ะ ช่วงที่ผลไม้ออกมาอยู่เมืองไทยซะโอ,อเคนะคะผลไม้สวนส้มของดาวนะคะนี่เขาพุ่นใหม่ขึ้นงามมากเลยเป็นในเป็นเดคัสเปิดไอติ้งเดวิลดายบัตเตอ n o น d อตได้เดโ o รอ g เกนเอา อาวดิชัมแบกจองนวตอนที่เขาตัดตอนนั้นฮะถ้าใครตามนี่หนาจะจําได้นะคะนี่หนามาเอามาเอ่ามาถ่ายให้ดูภาพเหมือนจะตายไม่ตายแหละแต่ตอนนี้เขาขึ้นงามแล้วค่ะขึ้นงามแล้วอันนี้แดงๆนี่เขาใส่อะไรเป็นมุ่นไม่ไมแน่ใจอ๋อดักดักอ่า เดเขาดักอ่อ uh, ดักมแมลงค่ะดักมแมลง The Finest Season ฮะอืมเย่ The New One Coming เด้อเ e The Last Year เด็กเด็กก่อน The New One Coming Now ออปีนี้ของปีที่แล้วมันหมดไปแล้วแต่ตอนนี้ของปีใหม่กำลังเริ่มเป็นลูกเล็กๆแล้วค่ะกำลังเริ่มลูกเล็กๆเกต็มเลยถ้ากเก็เห็นจะเห็นลูกเล็กนะคะนปีหน้าเรากินปีหน้าค่ะถ้าได้อยู่ทีเนิวซีแลนด์อยู่นะคะโอเคค่ะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนี่คุณวิรเลียมวิเลียมบาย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  บายบายบายโอเคนะคะสวัสดีค่ะวันนี้สองตายายเข้าป่าก็ได้วันเข้าป่านะคะหลังจากกลับมาจากประเทศไทยลงมาเที่ยวฟาร์มหา,าเก็บหน่อไม้แล้วก็ได้ผดลไม้ไปด้วยะคะ่ะ ได้พรำไปด้วยนะคะงนี้แบบนนเนี่ยบ้านหลังเนี้ะได้มากเลยเขาขายแค่ร้านร้านสองจะได้มากเลยมอ,องมแบบสาวิรัติน้ำด้วยมังสวาัตใหญ่ตหลังขอ,องเรายังมพยายไปอยู่นักจะบายเลยไปฟิวแซดกตอนที่เท้าไฮไล่เล่นไปไหนมอทักเดยนัดปีกเดยนัดสมอนเดเดเดบูดบูช์เชฟยืดไซยูสา Good time for two of for you and me. You understand? And yeah, t we make by the lock too. You not need to painting. Out of the house so I like is where Dennis lived in the other area. Mm -hmm. that's, that the really not too, very big, you know. Where? Oh, up in the other gate. Uh -huh. Dennis, you remember my friend, he died? Oh, yeah. No, I don't mind.

check what the battery in here i have to come right by it to make it open i want to look at something that my spare part to fall away uh-huh well you can move everything